สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา แกะของนะคะให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ Olapex นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกยังไงอะ คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่ามีชื่อเสียงได้เนาะ เพราะว่ามันเป็น ช่วงหลังๆมาเนี้ยนะคะ ไม่กี่ปีเนี้ยเนาะ ก็ตามพวกร้านทำผมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพวกโปรแกรม Olaplex มาเสริมให้เวลาที่เราไป ทำสีผม ไปฟอกผม หรือ ไปยืดผม ดัดผม อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือจะมีโปรแกรมของ Olaplex เนี่ยแทรกมานะคะ ในแพ็กเกจที่เราไปทำผมกันอะไรเงี้ย แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาแทรกมาเป็นโปรแกรมของร้านทำผมหรือว่าชาลอน ซาลอนขอไป <laughs> ซาลอนต่างๆนะคะ เขาก็จะใช้เป็น number หนึ่งกับ number สองเนาะที่จะมีเฉพาะในซาลอนเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ฟื้นฟูบำรุงผมนะคะ ที่เลือกมาแล้วนะคะว่าสามารถที่จะใช้ที่บ้านได้นะคะ แล้วมันจะมีเบอร์ เบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนาะเป็นเบอร์สี่เนี่ยเป็นแชมพูนะคะ แล้วก็เบอร์ห้าเป็น conditioner นะคะ ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันใช้ ทั่วไปได้อะไรเงี้ยนะคะ ในผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ดีๆก็ยังมีเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอาสองตัวนี้มาลองใช้ก่อนดีกว่าว่ามันเข้ากับเราได้ดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวที่ อยากมารีวิวแล้วก็อยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือสองตัวนี้เลย number ศูนย์กับ number สามนะคะ ที่เราสามารถที่จะ ซ่อมแซมผมเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ ด้วยขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากมากเกินไปนะคะ ที่เราศึกษามานะคะ แล้วก็อ่านมาเนี่ย ก็คือ number ศูนย์เนี่ยนะคะ มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือน ผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลแล้วก็บำรุง จากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ อย่างพวก ทรีทเมนต์ conditioner ต่างๆเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า มีส่วนผสมซิลิโคนเนาะ มันก็จะปิดเกล็ดผมเรา แล้วทำให้ผมเราดูลื่นนุ่ม ถูกไหมคะ แต่ตัวนี้มันจะซึมเข้าไปใน ซึมเข้าไปในแกนผมอะ เออ ง่ายๆนะคะ ซึมเข้าไปข้างในผม ผมที่มันแตกปลายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นนะคะ ที่ดูมาเนี่ยเขาบอกว่าใช้เบอร์ศูนย์กับเบอร์สามเนี่ย ด้วยกันนะคะ ใช้ด้วยกันก็คือลงเบอร์ศูนย์ก่อน ลงเบอร์ศูนย์ก่อนแล้วก็ เอ่อเป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อทำให้ผมเราอะมันหมาดๆ ก็คือเหมือนเอาผมเราอะชุบน้ำหมาดๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ชุบน้ำเนาะ เอาน้ำมามาทามามามาชโลมผมนะคะ แล้วก็ เอาผลิตภัณฑ์เบอร์ศูนย์เนี่ยนะคะ เป็น hair treatment นะเนี่ยตัวนี้เป็น Intensive Bond Building Hair Treatment นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเสริมสร้าง ซ่อมแซม เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับ ผมของเรานะคะ ใช้ได้ในผมทุกประเภทเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุยไปด้วยกันแล้วกันนะ อาจจะพูดอะไรงงนิดนึงนะคะ อ่ะเขาบอกว่าตัวนี้ มัน เอามาทา เอามาสเปรย์บนบนผมนะคะ ผมเราก็ เปียกๆหมาดๆนิดนึงเนาะ แล้วก็สเปรย์ให้ทั่วเลยนะคะ ตั้งแต่โคนผมถึงปลายผมนะคะ เดี๋ยวแกะไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นะคะ แล้วก็ เขาว่าเขาเรียกอะไรนะ นวดให้ให้ทรีทเมนต์เนี่ยมันซึมนะคะ ซึมเข้าไปในบนเส้นผมแล้วก็ ทิ้งไว้ สิบ นาที ตัวนี้นะคะ เบอร์ศูนย์นะ ทิ้งไว้ สิบ นาที ไม่ต้องล้างออก อันนี้คือก่อนก่อนสระผมนะคะ ก่อนสระผมเลย นะคะ ทิ้งไว้ สิบ นาทีไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วก็ ไปใช้เบอร์สามต่อ อันนี้แกะแค่นี้ก็พอนะคะ ให้พอสเปรย์ได้ แล้วก็เอาเบอร์สามเนี่ยนะคะ เบอร์สามเนี่ยเป็น เอ่อเป็น hair perfector นะ ตัวนี้เป็น hair treatment นะคะ ตัวเบอร์ศูนย์นะ เบอร์สามเป็น hair perfector นะคะ พอเราทาตัวนี้เบอร์ศูนย์เนี่ย สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เอาเบอร์สามเนี่ย มาทาทิ้งไว้อีก สิบ นาที นะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สระผมด้วยแชมพู conditioner หรือจะลงทรีทเมนต์อะไรก็ อีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเป็นทรีทเมนต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากมืออาชีพเพื่อการซ่อมแซมผม ที่มันลึกกว่าเทคโนโลยีที่มีเนาะเขาบอกว่าตัว Olaplex เนี่ยได้รับการจดสิทธิบัตรด้วยนะคะ ด้านการสร้างพันธะของเส้นผม เสริมสร้างแล้วก็ปกป้องความสมบูรณ์ของเส้นผมนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เรามองว่า เออมันก็เป็นมันก็เป็นอะไรที่มัน มันน่าสนใจจะลองอะแล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วยประมาณพันกว่าบาทนะคะ ขวดขวดละนะ <laughs> ทุกคนขวดละพันกว่าบาทนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังของปลอม นะคะ ระวังของปลอมด้วย แนะนำถ้าซื้อตามแอปนะ เราซื้อของ Official ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ เก็บโค้ดแล้วก็เอามาลดราคาตอนที่เราจ่ายเงินอะไรเงี้ยมันก็จะ ทำให้เรา save ค่าใช้จ่ายไปได้อีกนะคะพยายามเก็บโค้ดอะไรเงี้ยมันก็จะคุ้มกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าของปลอมมันมีเยอะมากเข้าไปเช็คดูเนี่ยของปลอมมีเยอะแล้วก็ราคาถูกมากซึ่ง เอาจริงๆเราไม่มั่นใจนะคะเราก็เลยคิดว่าซื้อกับ Official นี่ดีที่สุดแล้วนะคะส่วน สิ่งที่ Olaplex เนี่ยเขาทำก็คือว่ามันช่วยซ่อมนอกจากช่วยซ่อมแล้วยังฟื้นฟูบำรุงผมใช่ไหมคะผมก็จะกลับมาแข็งแรง แล้วก็เขาบอกว่าให้ใช้อย่างต่อเนื่องทุกคนให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ คือเหมือนกับว่าเราต้องอดทนใช้สักระยะหนึ่งอ่ะมันถึงจะเห็นผลชัดนะคะแล้วก็ เขาบอกว่ามันจะเชื่อมต่อพันธะเส้นผมที่ขาดเนี่ย ให้มันมาต่อกันเหมือนเดิม อ่า เราก็ไม่รู้นะก็ลองลองดูละกันแต่จริงๆนะเวลาเราทำอ่ะเราจะทำเราจะไม่ทิ้งไว้สิบนาทีอย่างที่เขาบอกนะเราจะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ค่อยล้างออกเออจริงๆแล้วเขาบอกว่าทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งสำหรับคนที่ ผมเสียไม่เยอะแล้วก็สัปดาห์ละสองครั้งสำหรับคนที่เสียมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ คิดว่าถ้าถ้าทำ ผมเสียมากแล้วทำอาทิตย์ละสองครั้งแล้วหลังจากนั้นถ้ามันค่อยๆดีขึ้นเราก็ลดอาจจะลดเหลืออาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะก็ไปลองกันดูแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเทสให้ดู เทสผลิตภัณฑ์ ให้ดูก่อนละกันนะคะอันนี้แกะยังไงใหม่มากๆทุกคนเพราะว่าเราก็เว้ย เดี๋ยวขออภัยขออภัย เราก็ยังไม่เคยใช้นะคะ อ๋อมันไม่ต้องแกะตรงนี้ มันมีกลิ่นไหมอะ มันต้องแกะตรงนี้ออกมาเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นอันนี้เป็นน้ำน้ำนะทุกคนเป็นน้ำน้ำขออนุญาตไม่ฉีดแล้วกันมันแกะยากอะเดี๋ยวคลิปมันจะยิ่งยาวไปกันใหญ่ อ๋อมันเป็นตัวล็อก โอเคมันเป็นตัวล็อกตัวล็อกโอเค นี่ นี่เป็นน้ำเลยทุกคน เป็นน้ำเดี๋ยวขอดม ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ แทบจะไม่มีกลิ่นเลยทุกคนตัวเนี้ย ตัวเบอร์ศูนย์เนี่ย แทบจะไม่มีกลิ่น อ่าดูเบอร์สามกันนะคะ เบอร์สามเนี่ยเขาจะซีลมาแบบนี้เลยนะนี่เห็นปะเขาซีลมาสะอาดมากๆนะคะ เราใช้วิธีนี้เราต้องแกะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแกะให้ดู เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องใช้ อุ้ยทุกคน ขนาดแกะซีลแล้วข้างในมันยังมีแบบ นี่ก็เป็นฟอยล์นะคะ ข้างในมันมีแบบ ดูดิ เป็นเหมือนพลาสติก เราต้องแกะอีกทีนึง เหมือนซิลิโคนเลยอะ เออเขาซีลมาดีมากเลยทุกคน อืม อันนี้หอมอะ เดี๋ยวขอ test คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ นี่เราเอาที่มันเหลือจากอันนี้มา อืม หอมหอม หอมเลยทุกคน นี่ มันจะเป็นแบบสีออกนวลๆนิดนึงนะคะ เนี่ย เห็นปะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดม หอม ค่อนข้างหอมเลย โอเคมากๆเลยนะคะ แต่ข้อที่เราอยากจะแบบนิดนึงนะคะ ก็คือว่าขวดเนี้ย ร้อยมิลลิลิตร น้อยมาก แล้วคิดดูนะ ถ้าใครผมยาวมันจะเปลืองขนาดไหนอะเออ นะคะ มันต้องทาให้ทั่วด้วยอะอย่างอันเนี้ยเป็นน้ำเนาะ มัน ร้อยห้าสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็ยังพอแบบว่า เออ สเปรย์บนผมได้อะไรเงี้ย ตัวนี้เป็นแบบเหมือนทรีทเมนต์แบบเหมือนครีมนวดอะทุกคน อันนี้ผลิตที่อเมริกานะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ Made in ยู เอส เอ นะคะ อ่ะ ไปลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้าง เรียกว่าค่อนข้างป๊อปเนาะ เรียกว่าป๊อปได้เลยล่ะช่วงนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าไปลองกันดูค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกซื้อจะไปทำในซาลอนก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิป วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ